เป็นบริษัทที่ มีคุณธรรม
ที่ให้เกียรติให้มาอยู่ตรงนี้ได้นะครับ นะเพราะนั้น ถ้าแค่หน่วยการผลิต หน่วยเดียวในสายพานการผลิตทั้งหมดบอกว่าไม่ทำงาน หน่วยอื่นก็ผลิตไม่ได้ถูกไหมครับเพราะนั้นเอาเข้าจริงเนี่ยเรามีพลังมีอำนาจต่อรองมากๆเลยกับนายทุนถ้าเรารวมตัวกันจะ พยายามพาคนมาเยี่ยมเรื่อยๆนะครับก็ขอให้ได้รับชัยชนะในที่สุดนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมครับ อ้าวหัวใจพวกเราแลกการต่อสู้นะครับวันนี้เป็นการเจรจาครั้งที่3ของทีมเจรจานะครับ
เรื่องข้อหนึ่งนะคะที่น้องรับผิดชอบก็คือการยกเลิกกฎหัก20 บาท บอกว่าเขาขอให้ยกเลิกกฎหัก20 บาทนะคะบริษัทยินยอมยกเลิกกฎนี้ทุกระบบนะคะทั้งระบบเลย
3นะเจ้าสำหรับ นายชินนะเจ้าที่ขอผลไป310 บาท ข้อนี้เขายังมาตกลงเตือแต่จะเจรจากันหนึ่งข้างหนึ่ง ในวันพุธนะเจ้า แต่ ยืนยันที่307 บาทอยู่ ถ้าใครทำได้เกินกว่านั้นก็รับไป สรุปผลที่ข้อ8นะเจ้าสิทธิประโยชน์และสภาพการจ้างอื่นใดที่ ได้รับอยู่ในปัจจุบันนอกเหนือจากข้อเรียกร้องนี้ให้บริษัทปฏิบัติไว้คงเดิมทางนี้คนก็จะปฏิบัติไว้คงเดิมเจ้าสิทธิที่เขาเคยได้ก็จะปฏิบัติไว้เหมือนเดิม
ต้องชนะทุกอย่างแล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบพร้อมใจอีทุกคนทุกๆท่าน แล้วก็ทุกๆวันแล้วก็ต่อๆไปด้วยเจ้า